ลวงให้ได้ติดตามกัน
ครับ
ไม่แน่ใจนะคะว่าเหล่าอากาเซ่ทั้งหลายจะพร้อมหรือยัง น่าจะมีเสียงกรี๊ดอยู่ที่บ้านอย่างดังกระหึ่ม
ใช่ครับ
เพราะอย่างนั้นนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันนะคะผู้ชมคะกับมิวสิกวิดีโอเพลงประกอบภาพยนตร์ไอ้คนหล่อลวง ชื่อว่าเพลงพี่ไม่หล่อลวง โดยน้องแบมแบมขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมแบมแบม GOT7 นะครับผมวันนี้นะครับผมจะขอฝากเพลงพี่ไม่หล่อลวงของแบมแบมด้วยนะครับผมเป็นเพลงประกอบหนังเรื่องไอ้คนหล่อลวงนั่นเองนะครับผมที่จะเข้าฉาย 3 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ต้องขอบคุณทาง GDH ด้วยนะครับที่ให้โอกาสดีๆ แบบนี้กับผมนะครับผมและขอฝากมิวสิกวิดีโอ พี่ไม่หล่อลวงด้วยนะครับผมเพราะว่ามิวสิกวิดีโอรอบนี้เนี่ยถ่ายกันข้ามประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ
สายตาแบบเนี้ย คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจ เธอยังสงสัยใน ตัวฉัน เลยยังไม่เชื่อใจกัน ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคน ไม่ก็มีที่จริงใจเลยสักคน แต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้น ทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปน ยอมโดนเครื่องจับโกหกเพราะคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาแต่ทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ ที่เธอจะมา มีแต่คนที่ดีแค่หน้าตาแต่ไม่มีราคา ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาในใจและเสียลา พอใครๆเข้ามา เธอเลยไม่กล้า ลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคน ไม่ก็มีที่จริงใจเลยสักคน แต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้น ทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปน ยอมโดนเครื่องจับโกหกเพราะคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind.
อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่ความ ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความ